นะครับเรื่องที่น่าสนใจในสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าเกิดอาการหนาวจัดพายุฤดูหนาวพัดเข้ามานะครับตอนนี้สวคนดังก็หนี นะครับในประเทศเขาก็หนาวเหน็บถึงแม้ว่าไฟฟ้าจะมาแล้ว นะครับแต่ก็โดนพายุถล่มเสาไฟฟ้าล้มก็ต้องแก้กันละเนระนาดจำได้ไหมฮะผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ สิบเก้า สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบและยี่สิบห้ามาสี่ละลอกเลยภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง นะครับและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นตอนนี้เราเห็นอะไรภัยธรรมชาติมาเราเห็นอะไรภัยการเมืองมานะครับเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าจะมีต่อไปอีกไหมก็ตามหลักสถิติก็มีประมาณสี่สิบห้าวันนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มาสตาร์ทที่เรื่องราวของการต่างประเทศ เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะฮะเดี๋ยวมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ในประเด็นหลักๆและเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ของสถานการณ์ของโลกตอนนี้เพื่อมาปรับใช้ ในประเทศไทยว่าจะปรับใช้อย่างไรและเราควรจะมองสถานการณ์ของโลกอย่างไร ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้เท็กซัสก็ปรากฏว่าหนาวสุดขั้วฮะ เสียชีวิตแล้วกว่าสามสิบไฟฟ้าไม่มีประปาไม่ไหลเย็นจัดในขณะที่เกือบเจ็ดล้านคน ถูกสั่งให้ต้มน้ำ นะฮะสวครู ครูซอฟครูซอฟนะครับครอบครัวหอบครอบครัวหนีไปที่เม็กซิโกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่ กับสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าประชาชนเกือบเจ็ดล้านคนในรัฐเท็กซัสถูกสั่งให้ต้มน้ำ นะฮะก่อนบริโภคหลังจากเกิด พายุฤดูหนาวครั้งใหญ่ ทำให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างกระทบโรงเรียนต่างๆและก็โรงพยาบาลยอดเสียชีวิตล่าสุดตอนนี้ก็ปรากฏว่าจากหนาวตายถึงสามสิบคน สวเท็กซัสชื่อดังฮะเชดครูซนะฮะหนีหนาวพาครอบครัวไปตากอากาศอบอุ่นที่แคนคูนของเม็กซิโกนะ บี บี ซี รายงานว่า พายุหิมะนะที่ทำให้กระแสไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างกระทบไปถึงระบบน้ำประปาในรัฐเท็กซัสทางใต้ของรัฐพบว่าเจ้าที่ได้ออกคำสั่งให้ประชาชนภายในรัฐที่มีจำนวนเกือบเจ็ดล้านคนหรือหนึ่งในสี่ของจำนวนประชากรของทั้งหมด ต้มน้ำก่อนการบริโภค นะทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า นะครับธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา หนึ่งในห้าก็คือภัยธรรมชาติตอนนี้คงเห็นชัดนะภัยธรรมชาติภัยการเมืองคงเห็นชัดขึ้น นะครับในขณะที่สิงคโปร์ก็ออกแคมเปญดึงดูดนักธุรกิจต่างชาตินะครับจองโรงแรมประชุมสัมมนาปลอดโควิด สิบเก้า นะครับสำนักข่าว เอ พี กับสำนักข่าว เอเจนซี่นะครับรายงานว่าสิงคโปร์เตรียมเปิดประเทศอีกครั้งล่าสุดเปิดแคมเปญโรงแรมจัดสัมมนาหรูระดับสี่ดาวปลอดโควิดให้นักธุรกิจต่างชาติเข้าพักไม่ต้องติดโควิด สิบเก้า แล้วก็ทำการกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน คุยสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะฮะ ผ่าน แผ่นกระจกตอนนี้ก็ใช้วิธีการ ดึงดูดคนเข้าท่องเที่ยวแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวมีปัญหาแน่นอนในขณะที่เท็กซัสรับมือความหายนะ ไม่มีทั้งไฟฟ้าประปาต้องฝ่า อากาศหนาวเย็นสุดขั้ว ในความมืดอีกหลายวันติดต่อกันนะครับเจ้าที่รัฐเท็กซัสเตือนประชาชนให้รับมือหายนะ นะครับจากพายุฤดูหนาวนะครับสืบเนื่องมาจากความหนาวที่สุดขั้วครั้งประวัติศาสตร์ทำให้ผู้คนหลายล้านคน ไม่มีทั้งไฟฟ้า นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นก็ทำงานไม่ได้ นะครับโดยที่สถานการณ์เรื่องของไฟฟ้าจะกลับมาดีได้ต้องรอลุ้นในสัปดาห์นี้อีกทีหนึ่งว่าจะรอดไหม เหตุการณ์ในพม่านะครับยังคงมีการชุมนุมประท้วงนะครับทั่วพม่าแม้กองกองทัพสั่งจับหกเซเลบด้านแฮกเกอร์ของเมียนมานะครับป่วนเว็บไซต์ของรัฐบาล พม่ายังคงมีการชุมนุมประท้วงไปทั่วประเทศนะครับและบางกลุ่มเปิดแนวรบใหม่ด้วยการโจมตีเว็บไซต์หลายหน่วยงานของทางทหาร ด้านกองทัพออกหมายจับเซเลบ จากวงการต่างๆหกคนนะครับข้อหายุยงข้าราชการนะครับร่วมประท้วงขณะเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์และอินโดนีเซีย ออกคำแถลงแนวร่วมแสดงความเชื่อมั่นว่า อาเซียน สามารถมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการเจรจาและฟื้นสถานการณ์ในประเทศพม่าได้ นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ในประเทศพม่าในขณะที่เท็กซัสนะครับกู้โรงไฟฟ้าสำเร็จเรียบร้อย นะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ครัวเรือน ยังไฟฟ้าดับท่ามกลางอากาศที่หนาวแบบสุดขั้วนะครับเกรซ แอบบรอดนะครับผู้ว่าการรัฐของเท็กซัส นะครับบอกว่าโรงไฟฟ้าทุกแห่งในรัฐสามารถจ่ายไฟได้ตามปกติแล้วทว่ายังมีบ้านเรือนอีก สามแสน หลัง ที่เผชิญปัญหาไฟดับเนื่องจากเสาไฟฟ้าหักโค่นหรือข้อจำกัดอื่นๆหลังจากเกิดพายุฤดูหนาวฮะ ครั้งที่รุนแรงทำให้อุณหภูมิต่ำแบบติดขั้วเลยทีเดียว นะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ตัวใหม่ นะครับมากกว่า เก้าสิบ รายแล้วนะครับ หน่วยงานสาธารณสุขของญี่ปุ่น นะครับก็เปิดเผยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ตัวใหม่ที่ต่างจากสายพันธุ์ในอังกฤษและแอฟริกาใต้พุ่งสูงกว่า เก้าสิบ รายนะครับและยังพบการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนในสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ที่รัฐบาลญี่ปุ่นต้องเผชิญ กับการยับยั้งโควิด สิบเก้า นะก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นก็ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับในขณะที่อินโดนีเซียก็ขู่ปรับ อวมกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับพวกปฏิเสธฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับกรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซีย นะครับเตือนพลเรือน ว่าการปฏิเสธฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จะมีโทษปรับสูงสุดถึง ห้า ล้านรูเปียนะครับหรือประมาณ หนึ่งหมื่น บาท นับเป็นบทลงโทษที่รุนแรงและมุ่งกระตุ้นให้ประชาชนยอมให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการต่อสู้โรคระบาดครั้งใหญ่ มาตรการที่ว่านี้นะครับเป็นไปตามคำสั่งของประธานาธิบดี โจโกวิโดโดซึ่งประกาศเมื่อช่วงเดือนต้นเดือนที่ผ่านมาว่าใครก็ตามที่ปฏิเสธวัคซีนจะถูกตัดสิทธิ์นะครับรับความช่วยเหลือจากภาครัฐหรือไม่ก็ต้องเสียค่าปรับโดยเฉพาะ นะมอบหมายให้หน่วยงานสาธารณสุขหรือฝ่ายบริหารท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินการตามความเหมาะสม นะครับ ในขณะที่นักเคลื่อนไหวนะครับก็แฉประเทศที่ร่ำรวยนะครับกระตุ้น กักตุนโควิดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับเกินความจำเป็นกว่า หนึ่ง ล้านโดสนะครับนักเคลื่อนไหวและ ฝ่ายกลุ่มประเทศที่มีฐานะ ทางเศรษฐกิจที่ร่ำรวยแห่สั่งซื้อนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า เกินความจำเป็นกว่า หนึ่งร้อย ล้านโดสขออภัย หนึ่งพัน ล้านโดส ในขณะที่ประเทศที่ยากจนยังคงเผชิญข้อจำกัดในการเข้าถึงวัคซีน ซึ่งจะช่วยให้โลกก้าวพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นักเคลื่อนไหวกลุ่มนี้ได้ศึกษาการสั่งซื้อจาก ห้า ผู้ผลิตรายใหญ่ได้แก่ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค โมเดอร์นานะครับของออกฟอร์ดและก็เอสตราเซเนกา จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน โน วาแวค พบว่าจนถึงขณะนี้นะครับสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปอังกฤษออสเตรเลียแคนาดาญี่ปุ่นได้สั่งซื้อวัคซีนรวมกันทั้งหมด สามพัน ล้านโดสนะครับโดยวัคซีนส่วนเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านโดสนั้นนะครับจำนวน สองพันหกสิบ ล้านโดสเพียงพอสำหรับการฉีดให้แก่ประชาชนทุกคนคนละ สอง โดสนะฮะนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่ Facebook นะสั่งบล็อกเพจข่าวของออสเตรเลียนะครับทิ้งแพลตฟอร์มโซเชียลดังติดเทรนด์ Twitter นะครับผู้นำของออสซี่ตราหน้า Facebook นะครับยโสหลังแพลตฟอร์ม โซเชียลมีเดีย มีชื่อก้องรายนี้บล็อกผู้ใช้ในออสเตรเลียไม่ให้แชร์ข่าวเพื่อตอบโต้ทางการแคนาดาเอ้ยขออภัยฮะ ทางการของออสเตรเลีย นะครับเตรียมผ่านกฎหมายบังคับจ่ายค่าคอนเทนต์ข่าวแต่กลับส่งผลให้ บริการฉุกเฉินและมูลที่ต่างๆปลิวไปด้วยขณะที่หน้าข่าวปลอมนะฮะที่สร้างความเข้าใจผิดเข้าดูได้ตามปกติ ความเคลื่อนไหวนี้ยังทำให้แฮกเกอร์รณรงค์เลิกใช้ Facebook ติดแฮชแท็ก Twitter ไว้ด้วยฮะซึ่งตอนนี้ก็เปิดศึกใหญ่เลยใน ออสเตรเลียนะครับหลังจากที่ รัฐบาลของออสเตรเลียนะฮะบอกให้ Twitter ต้องจ่ายค่าข่าว นะครับที่เอาไปลงในขออภัยฮะ Facebook ต้องจ่ายค่าข่าว นะครับปรากฏว่าทาง Facebook ไม่ยอมจ่ายไม่ยอมจ่ายก็โต้กันไปโต้กันมาเล่นงานกันแบบนี้ ในขณะที่สื่อมาเลเซียถูกปรับ สามจุดเจ็ด ล้านข้อล้านนะครับข้อหาหมิ่นศาล หลังปล่อยผู้อ่านโพสต์ข่าวโจมตีกระบวนการยุติธรรม นะครับศาลสูงสุดของมาเลเซียสั่งปรับเว็บไซต์ออนไลน์ข่าวของมาเลเซีย เป็นเงินราว สามจุดเจ็ด ล้านบาทในความผิดฐานหมิ่นศาล จากสื่อดังกล่าวปล่อยให้ผู้อ่านโพสต์ข้อความที่มีเนื้อหาโจมตีกระบวนการยุติธรรม นะครับผู้พิพากษาศาลสูงสุด นะครับ ความเห็น หกต่อหนึ่ง นะครับบอกว่ามีความ สื่อต้องมีความรับผิดชอบโดยตรงเนื่องจากอนุมัติการเผยแพร่บั่นทอนกระบวนการยุติธรรมของศาลและสั่งให้สำนักข่าวแห่งนี้ชำระค่าปรับเป็นเงินจำนวน ห้าแสน ริงกิตหรือประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านบาท ซึ่ง มากกว่าวงเงินค่าปรับจำนวน สองแสน ริงกิตที่อัยการเสนอถึง สอง เท่าตัวนะครับทว่าส่วนของ กัง นั้นศาลได้ยกฟ้องจากทุกข้อกล่าวหากังก็ยอมรับว่าผิดหวังซึ่งก็เป็นเจ้าของนะสรุปแล้วก็คือไปโพสต์ด่าศาล นะครับ นะแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจ สหรัฐอเมริกามีการสั่งฟ้องนะครับสามแฮกเกอร์ของเกาหลีเหนือนะครับคดีฉกเงินครั้งมโหฬาร หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐรวมธนาคารกลางบังคลาเทศ ปี สองพันสิบหก นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกานะครับตั้งข้อหาต่อสามนักแฮกเกอร์ หน่วยข่าวกรองของเกาหลีเหนือ หลังสามารถขโมยเงินและเงินดิจิทัลคริปโตมูลค่ารวมกว่า หนึ่งจุดสาม พันล้าน นะครับดอลลาร์สหรัฐกระบวนการ กระทบวงกว้างตั้งแต่ธนาคารไปจนถึงสตูดิโอภาพยนตร์ของฮอลลีวูดนะครับรวมทั้งหมด แปดสิบเอ็ด คดีแล้วก็รวมคดีทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ปี สองพัน สิบหก ของธนาคารกลางของบังกลาเทศ รอยเตอร์บอกว่ามีการฟ้องจอห์นชางโฮนะครับวัย สามสิบเอ็ด ปีคิมฮิลวัย ยี่สิบเจ็ด ปีและก็ปาร์คจินโฮ วัย สามสิบหก ปี ปล้นเงินผ่านดิจิตอลนะครับระหว่าง พวกเขาทำงานให้กับหน่วยข่าวกรองของเกาหลีเหนือ นะครับกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาบอกว่ากลุ่มแฮกเกอร์ของเกาหลีเหนืออยู่เบื้องหลังการปล้น เงินทางดิจิทัลที่เป็นวงกว้างกว้างมีมูลค่า ความเสียหายอย่างมหาศาลนะครับรวมไปถึงการตอบโต้บริษัทของ Sydney Picture Entertainment นะครับสำหรับการผลิต The Interview นะครับเนื้อหาเกี่ยวกับการลอบสังหารประธานาธิบดีของเกาหลีเหนือนะครับกลุ่มแฮกเกอร์มีเป้าหมาย ที่ไปที่พนักงานของโรงภาพยนตร์ เอ เอ็ม ซี และเจาะเครื่องคอมพิวเตอร์ของบริษัท Memtos Green นะครับบริษัทผลิตภาพยนตร์อังกฤษที่รวมร่วมกันผลิตภาพยนตร์เกี่ยวกับของเกาหลีเหนือ ซึ่งกระบวนการยุติธรรมชี้ว่าแฮกเกอร์ของเกาหลีเหนือทั้งสามคนร่วมมือกันสร้างมัลแวร์เรียกค่าไถ่ วอนนาครานะครับทำการโจมตีและสร้าง ความเสียหายอย่างหนักต่อระบบสุขภาพของอังกฤษ นะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คำฟ้องอนุมัติผู้ต้องหาทั้งหมดโดยใช้ชี้ว่านะฮะคนเหล่านี้เป็นผู้รับผิดชอบต่อการเจาะเข้าระบบธนาคารทั่วเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เม็กซิโก ทวีปแอฟริกานะครับด้วยการเจาะเข้าเครือข่ายสถาบันทางการเงินป่วนระบบโอนเงินระหว่างประเทศ นะครับเพื่อฉกเงิน และยังวางแผนการร้ายระหว่างเดือน ระหว่างมีนาคมปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบ ลงมือโจมตี user สกุลเงินดิจิทัลนะคริปโตนะครับรอยเตอร์บอกว่าจำนวนเงินที่ถูกปล้นไปนั้นไม่แน่ชัดนะครับแต่ทว่าการปล้นครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาธนาคารกลางของบังกลาเทศสูญเงินไป แปดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐหลังคนร้ายเจาะเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของธนาคารได้สำเร็จและสามารถ ส่งข้อมูลเพื่อโอนเงินผ่าน ระบบสวิชนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยนะฮะจอห์นเดมอสนะครับได้มีการแถลงข่าวว่าปฏิบัติการของเกาหลีเหนือนั้นใช้คีย์บอร์ดมากกว่าปืนนะครับขโมยเงินดิจิตอลวอลเล็ตมากกว่าถุงเงิน นะครับเป็นการปล้นธนาคารข้ามชาติชั้นนำในปีทศวรรษ สองพันยี่สิบเอ็ด ในเชิงปรากฏการณ์ที่มีการกล่าวหามันกันมาโดยตลอดว่าเกาหลีเหนือเนี่ยทำการแฮกนะฮะส่งสายลับเข้ามาทำแฮกเนี่ยนะฮะระบบการเงินเนี่ยที่ผ่านมาเหมือนในหนังนะ ตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่องจริง นะฮะในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็หนาวสุดขั้ว นะครับเราคงเห็นปรากฏการณ์นะครับในพม่า ในเชิงการวิเคราะห์ตอนนี้ก็เกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น นะโดยส่วนใหญ่ทหารพม่าถูกโจมตี นะเล่นงานค่อนข้างจะหนักแต่จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับ นะครับว่ายังไม่สามารถที่จะเอาผิดหรือเล่นงานทหารพม่าได้ นะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์โดยรวมของโลกตอนนี้ นะครับโดยเฉพาะในประเทศฝรั่งเศสน่าสนใจอันหนึ่งก็คือว่าฝรั่งเศสเริ่มแสดงความไม่พอใจโดยเฉพาะเอ็มมานูเอลมาครอง นะฮะที่บอกว่าแนวคิดของฝ่ายซ้ายนะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของฝรั่งเศสและทำให้กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของประเทศ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงเห็นนะฮะได้ชัดเจนขึ้นนะครับว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้ถึงแม้ว่าจะมีการชุมนุมประท้วงในพม่าติดต่อกันมากว่าสองสัปดาห์แล้ว นะครับแล้วก็มีการคว่ำบาตรในพม่าคว่ำบาตรนายพลอย่างมินอองไลน์นะครับซึ่งเป็นผู้นำการรัฐประหารก่อนการเกษียณอายุราชการ สิ่งที่ตามมาก็คือถึงแม้จะมีการชุมนุมเกิดขึ้นผู้ชุมนุมก็ถูกกวาดล้างถูกจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับเซเลบนะหรือฝ่ายต่อต้าน นะครับที่เกิดขึ้นไม่ต่างจากประเทศไทยฮะม็อบสามนิ้วไปเกิดในพม่า สิ่งที่ตามมาก็คือเข้าสู่กระบวนการกวาดล้างและถูกจับกุมดำเนินคดีแต่หลักของมันในเชิงงานสังเคราะห์ยังไม่สามารถทำอะไรกองทัพทหารของพม่าได้ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาในการ sanction กดดันไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ตัดความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษแถลงการประณามการกระทำนะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็น ก็ประกาศขู่ประกาศเตือนว่าจะคว่ำบาตรสุดท้ายไปมาก็เรียกร้องให้อาเซียนคุยกันเองอาเซียนก็ไม่คุยสรุปทหารพม่ายังคงอยู่ได้อย่างที่ผมเรียนไว้ในเชิงงานสังเคราะห์ให้หุ้นส่วนทราบนะครับเรื่องที่สอง นะครับเรื่องที่น่าสนใจในสหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าเกิดอาการหนาวจัดพายุฤดูหนาวพัดเข้ามานะครับตอนนี้สวคนดังก็หนี นะครับในประเทศเขาก็หนาวเหน็บถึงแม้ว่าไฟฟ้าจะมาแล้ว นะครับแต่ก็โดนพายุถล่มเสาไฟฟ้าล้มก็ต้องแก้กันละเนระนาดจำได้ไหมฮะผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ สิบเก้า สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบและยี่สิบห้ามาสี่ระลอกเลยภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง นะครับและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นตอนนี้เราเห็นอะไรภัยธรรมชาติมาเราเห็นอะไรภัยการเมืองมานะครับเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าจะมีต่อไปอีกไหมก็ตามหลักสถิติก็มีประมาณสี่สิบห้าวันนะก็จะสิ้นสุดก็ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็สถานการณ์น่าจะโอเคนะน่าจะดีขึ้น นะครับ ในขณะที่เหตุการณ์ในเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือเนี่ยโดนสหรัฐอเมริกาเล่นงานอย่างหนักเลยมาโดยตลอดเลยนะครับ โดนคว่ำบาตรโดนตัดความสัมพันธ์บีบนั่นบีบนี่สหรัฐอเมริกาบอกว่าทำลายอาวุธนิวเคลียร์แล้วจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น นะจะลดความสัมพันธ์จะลดยกระดับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมนู่นนี่นั่นตั้งแต่ยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทุกอย่างมันเหมือนจะดีหลอกให้เกาหลีเหนือสหรัฐหลอกให้เกาหลีเหนือทำลาย นะครับเครื่องติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งนิวเคลียร์เนี่ยในเกาหลีเหนือกำลังจะมีอันแรกแต่ในสหรัฐอเมริกามีอันดับสองของโลกมีมากกว่า สิบเจ็ด จรวดสิบเจ็ดชุดในรัสเซียสิบเก้า นะครับสหรัฐบีบห้ามประเทศอื่นมีอิหร่านก็ห้ามมีเกาหลีเหนือก็ห้ามมีนะแต่ประเทศตัวเองมีได้ นะนี่คือหลัก ที่สหรัฐทำอยู่ตอนนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือกลยุทธ์ทางการต่อสู้ของเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือเปลี่ยนวิธีการสู้ด้วยการใช้อาวุธเป็นทำไมใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่นะครับเป็นการต่อสู้ด้วยการปล้นเงินในระบบดิจิทัล นะครับก็เลยทำให้มุ่งเข้าสู่เป้าหมายคืออะไร อองค์กรทำภาพยนตร์คือหน่วย ไอ โอ ของสหรัฐอเมริกาในการทำสื่อโจมตีนะครับโดยเฉพาะในเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเผยแพร่เล่นงานต่อต้านหลักที่สหรัฐทำเรียกว่า Social Sanction หรือการต่อต้านทางสังคมเกาหลีเหนือก็เลยส่งมือแฮกเกอร์ เข้าไปเล่นงาน นะสหรัฐอเมริกาบริษัทที่ทำหนังนะครับแล้วก็ทำการโจมตี ส่วนของอังกฤษหลังจากที่อังกฤษเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของทางเกาหลีเหนือนะสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้เป็นการต่อสู้ในรูปแบบใหม่จากเดิมใช้อาวุธตอนนี้ก็เป็นการต่อสู้ในรูปแบบของคอมพิวเตอร์การจับกุมครั้งนี้มีการเจรจาไหมแน่นอนถ้ามีการเจรจาแต่ยากนะสหรัฐอเมริกาคงไม่ปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนแน่นอน สิ่งนี้เราทำให้เห็นเชิงสังเคราะห์ว่ายังไงโลกมันเปลี่ยนไปนะการต่อสู้ทางอาวุธมันน้อยลงแต่การต่อสู้ในระบบดิจิตอลข้อมูลข่าวสารนั้นมีมากขึ้นในยุคนิวมีเดียนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่ไพศาลทั่วฟ้าดินสยามินจักรี ขัตติยบารมีปกเป็นสีสถาพร สยามเริงนภา วชิราลงกรณ์องอาจงาญชาญสมรเกียรติขจรเลื่องลือไกล พันธกิจ อันยิ่งยงที่มั่นคงเพื่อพ้องไทย ปณิธานอันเลิศไกลเป็นดังชัยของประชา ประนมกรสดุดี แก่สีเมืองวันทองพระเกียรติของวัฒนาคู่ฟ้าดิน ฟ้าดิน กุศยาม นภาวชิราลงกรณ์องอาจงานชาติสมรเกียรติขจรเรื่องลือไกล พันธกิจ อันยิ่งยงที่นำคงเพื่อพ้องไทย ปณิธานอันเกริกไกรเป็นหลักชัยของประชา ประนมกรสดุดีของเกษีเถิดวันทาพระเกียรติของวัฒนาคู่ฟ้าดิน น้อมประนมถวายชัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ทรงเจริญชนคู่ฟ้า